ดีพาปู่กินข้าว Noodee พาปู่กินข้าวกับอะไรคะลูก ต้มยำปลานิลกับอะไรคะ กับไข่เจียว มีของหวานขนมครก กับแตงโม เดี๋ยวคุณแม่ไปหั่นแตงโมให้นะ กินข้าวกับปู่รอนะ <laughs> แตงโมชิ้นใหญ่มาก แตงโมชิ้นละเจ็ดสิบบาท ครึ่งลูก เดี๋ยวมาหั่นให้ Noodee กับปู่กัน กินข้าวเสร็จก็จะได้กินผลไม้ โอ้แตงโมน่ากินจังเลยลูกใหญ่ๆ ลูกใหญ่มาก ใหญ่กว่าจานอีกดู อันนี้จาน อันนี้จานใบใหญ่นะ อันนี้ ลูกใหญ่มาก น่ากินมาก สีแบบสดมาก เจ้านี้อร่อยด้วย เนื้อแน่น ไม่ฟอ แตงโมถ้าซื้อเจ้าไม่ดีก็ฝ่อเนาะ ก็กินไม่อร่อย โอเค เดี๋ยวหั่นแตงโมก่อนนะ